ทำความเข้าใจเรื่องของคำว่า dealer ก่อน วันนี้ พี เอ็ม ดี ไม่มีเจตนาจะเป็น training อะไร แต่เราเข้าใจ dealer มันเหมือน stockist ครับ มันแปลว่าเราเป็นคนทำธุรกิจ พออยู่ตำแหน่ง diamond สักระยะหนึ่งหรือเราต้องการขยายธุรกิจ เราต้องมี stockist อันนี้พูดถึง dealer ธรรมดาก่อน แนวคิดนี้ได้ถูกตั้งต้นมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เดือนแรก ๆ ที่เราเปิด dealer แปลว่าอะไร แปลว่าคุณต้องมี stockist คุณก็ต้องซื้อไปนะครับ ลงคะแนนตัวเองปุ๊บ แล้วก็ได้สินค้าไป เอาไปทำอะไร เอาไปขยายเครือข่าย โดยทฤษฎีนะครับ ในเครือข่ายตนเอง และเอาไปทำ House Meeting เอาไปขยายเครือข่ายในพื้นที่ เราจะได้ส่งของไม่ต้องรอสินค้าส่ง เวลาเราจัดไปอย่าง House Meeting หรือจัด แอล เอ็ม หรือจัดโทษทีครับ จัด House Meeting หรือจัด center เล็กๆ ตามหมู่บ้าน เราก็สามารถเอาของเนี่ยกระจายสู่ผู้บริโภคหรือ downline เราได้เลยโดยไม่ต้องรอ นี่คือทฤษฎีของ dealer มาตรฐานโลกเลยนะ ทั่วโลกทำแบบนี้ ทั่วเอเชียทำอย่างนี้ แต่ของเราเราใช้วิธีในการที่เราจะใช้ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองเอ้ยโทษทีครับ หนึ่งหมื่น คะแนน เราใช้ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ เราใช้ หนึ่งหมื่น คะแนน เพราะงั้น หนึ่งหมื่น คะแนน ณ วันนี้ ณ วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ก็คือ หนึ่งหมื่น คะแนน เราเราค้างไว้ตรงนี้ก่อน และเราให้สินค้าแถมอีก เราซื้อ หนึ่งหมื่น คะแนน คุณสามารถเลือกซื้อชุด สองพัน คะแนนได้ คุณสามารถซื้อชุด ห้าร้อย คะแนนที่เป็นเจลลี่ได้นะครับ และคุณยังคงได้ของแถมอีก หนึ่งหมื่น กว่าบาท ตัวนี้ยังเหมือนเดิมครับ ถึงสิ้นเดือนมิถุนายน ถึงสิ้นเดือนมิถุนายน นั่นแปลว่าวันนี้เรามีสินค้าไว้ทำธุรกิจ เรามีสินค้าไว้ขยายเครือข่ายผู้บริโภค แล้วมันจะดีไหมที่เรามีสินค้าไว้ทำตลาด อันนี้คือทฤษฎี dealer มาตรฐานสากล ซึ่งเรายึดมั่นมาตลอด และนี่คือ Lionmall ก็ทำเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพัฒนา dealer ให้มีมาตรฐาน กลับมาเป็นเช็คเช่นเดิม เราทำโปรโมชั่นแบบนี้มา ห้าหก เดือนก่อนที่คุณจะเข้ามาได้ซ้ำไป ในการที่เราจะให้โฮ พี วี ได้ แต่คุณฟังครับจากนี้คุณจะมีเงินมากขึ้น คุณจะได้เอาสินค้าไปพัฒนาโดยทุกคนครับ เวลาคุณลงหนึ่ง dealer สมมติว่าใน A วันนี้พี่ พี่ เอ็ม ดี แนะนำใน A ใน A ซื้อ dealer การแต่งตั้งเป็น dealer คือต้องลงคะแนน หนึ่งหมื่น ในชื่อใน A เลยครับ อ่าลงชื่อใน A เลย นึกดีๆ ฐานะที่คุณเป็นผู้แนะนำ dealer คุณได้เท่าไหร่ครับ ในฐานะที่คุณเป็น diamond คุณจะได้ค่าแนะนำตรง หนึ่งหมื่น บาททันที ใช่ไม่ใช่ ใน A Happy ครับ ใน A ลงทุนหมื่นหนึ่ง และเขาก็มีสต็อกสินค้าไปบริหาร และถ้าคุณมี downline เป็น dealer คุณลงไปช่วยเขาไหมครับ และตัวเขามีสินค้าที่มากกว่าจำนวนเงินที่เขาลงไป ห้าหมื่นเก้าพัน ตีสัก หกหมื่น ได้ของประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ตีสัก สองหมื่น แปลว่าเขามีสินค้าอยู่ประมาณ หก เจ็ดหมื่น กว่าบาท โอ้โห เจ็ดหมื่น กว่าบาท คุณสามารถไปพัฒนาเป็นยอดขายเป็น พี วี กลับคืนมาสบาย เอาไปกิน เอาไปใช้ เอาไปแจก เอาไปขยายผู้บริโภค แต่สำคัญคือ ถ้าคุณเปิดแบบนี้ เราจะให้ค่าบริหารยอดขายคุณเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ฟังดีๆนะครับ คนที่เป็น dealer นะครับ ตามมาตรฐานเดิมของเราคือลงคะแนน หนึ่งหมื่น คะแนน เราจะปรับคุณเป็น super dealer โทษทีเป็น super dealer หลังจากนั้นแล้วพี่พี่ เอ็ม ดี ขออนุญาตเรียกเป็น super dealer นะครับ เดี๋ยวจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนภาพ ลง หนึ่งหมื่น คะแนนเต็ม และคุณได้สินค้าไปตามจำนวนที่มีของแถม สองหมื่น ประมาณนี้ นะครับ และค่าบริหารจะได้เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ สำคัญอีกอันนึงสำคัญอีกอันนึงก็คือ คนที่เปิด dealer ที่เป็น super dealer เราจะมอบ รหัส diamond ติดตัวให้ ห้า diamond ห้า diamond ไม่มีคะแนน ห้า diamond ไม่มีคะแนน กด ห้า มาหน่อยสิ วันนี้คุณอาจจะงง วันนี้คุณอาจจะตื่นเต้นแบบงงๆ แต่แม่งโคตรดีอ่ะ พี่ เอ็ม ดี get เลยอ่ะ เอาเป็นพี่วีแล้วกัน พวกคุณเป็น upline พี่วี พี่วีจะเปิด dealer หนึ่งหมื่น คะแนน ชื่อพีรวัตรงามพาณิชย์แปลว่า พี่ เอ็ม ดี มีคะแนน หนึ่งหมื่น คะแนน ไม่ใช่โฮนะครับ หนึ่งหมื่น คะแนน พี่ เอ็ม ดี เป็น diamond อยู่แล้ว แต่ พี่ เอ็ม ดี ได้สินค้าไปเท่าไหร่ครับ เกือบ แปดหมื่น พี่ เอ็ม ดี มี upline ที่เป็น พี ดี เอ็กซ์ มีออนไลน์ให้พี่ขยาย สิ่งหนึ่งที่พี่ทำคือพี่เป็น dealer ที่มีสินค้า แล้วพี่ เอ็ม ดี ออกไปทำ และพี่ เอ็ม ดี มีมีห้า diamond ในเครือข่ายของพี่ที่ติดตัว สิ่งที่พี่เอาเป็น พี่ เอ็ม ดี ทำนะ พี่ เอ็ม ดี ก็จะไป เป็นภาษา พี่ เอ็ม ดี นะ ไป offer เพื่อนพี่ที่มีความสามารถ เฮ้ยนาย นายมามาอยู่กับเราไหม นายไม่ต้องเสีย สองพัน คะแนน นายเป็นเครือข่าย นายย้ายมาอยู่กับเราไหมเราให้ diamond นายคนหนึ่งเลย แล้วพี่ดีก็เอาในกอไก่เนี่ยไป placement อยู่ตรงไหนก็ได้ แต่พี่ดีมีถึงห้าสิบอ่ะ ห้าสิบอ่ะ นะครับ เดี๋ยวในระบบจะมีนะครับ เป็นใบสมัครให้เลย แล้วพี่ดีมีห้าสิบแปลว่าพี่ดีมีเพิ่มอีกห้าสายงาน แต่คุณต้องเลือกนะ เดี๋ยวทางระบบจะสอนคุณเอง ถ้าเป็น พี่ เอ็ม ดี พี่จะเลือก เราให้เวลาคุณ สามสิบ วันนับตั้งแต่คุณเปิด dealer หมื่นคะแนนชื่อตัวเอง แล้วคุณได้สินค้าไปของแถมจุกๆ แล้วคุณได้อีกห้า diamond ห้า diamond นี้พี่จะเลือกในกอไก่ไปอยู่ตรงนี้ในขอไข่มามาซ่อมข้างอ่อนแล้วดีกว่า โอ้โห พี่คนนี้กำลังจะมาพอดีเขาไม่ต้องลงทุนเราให้ หรือคุณจะไปขายสินค้าจะอะไร คุณไปตั้งเองเดี๋ยว พี่ เอ็ม ดี จะเป็นชี้โพรงอีกละ โหของคุณห้าหมื่นเก้านะกับพริบสองวันหมดเลย เดี๋ยวในเดี๋ยว training จะให้ทางคุณภูกิจยดาไปสอน ไม่เหลือ แต่แปลว่าวันนี้ทุกคนพอสปอนเซอร์หนึ่ง dealer เจอหน่วยธุรกิจที่วิ่งออกไปทำงานในแต่ละพื้นที่ และ dealer จะมีสินค้าออกไปทำคุณเติบโตไหม dealer ซ้ายขวามันคือ balance week ของคุณ diamond ติดตัวมันคือ matching และการสร้างสายงาน balance ซ้ายขวาของคุณ โอ้โห ถ้าเป็นพี่วีนะครับ เอาเป็นพี่วีนะ เป็นแบบของพี่วี ต้องขอโทษทาง upline หรือทุกคน เป็นสไตล์พี่วี พี่สปอนเซอร์ dealer แหลกเลย เพราะหนึ่ง dealer พี่ได้หมื่นหนึ่ง ถ้าเดือนนี้พี่สิบ dealer ถูกไหมก็แสนหนึ่งแต่ dealer ของพี่เป็นข้างอ่อนหมดหนึ่ง dealer แสนห้าหมื่นเออหมื่นห้าพันบาทครับถูกไหม ในกอไก่คือหนึ่ง dealer หมื่นหนึ่งพี่เป็น diamond พี่ได้หมื่นบาทแต่เขาคือ balance week ของพี่อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่ง dealer ถ้าอยู่ข้างอ่อนหมื่นห้าพันบาท มากกว่าเงินเดือนประจำของคนบางคนที่ทำสามสิบวันไม่ได้ดูถูกนะครับอันนี้พูดแบบเบาๆ คุณว่าว้าวไหมเอาแค่นี้ก่อนคุณว่าว้าวไหม คุณว่าว้าวไหม นะครับทวน คนเปิด Super Dealer จะเป็น dealer เก่าก็ได้นะครับวันนี้คุณอยากอัปเกรดตัวเองที่เป็น dealer เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีแล้วเพราะ dealer โฮ พี วี ไม่มีแล้วคุณอัปเกรดซื้อใส่ตัวเองก็ได้ครับผู้แนะนำคุณก็ลง หนึ่งหมื่น ก็ได้ของไปจุกๆหรือคุณจะหาโนมินีอะไรเรื่องของคุณระบบจะปรับเป็น Super Dealer ย้ำต้องลงคะแนน หนึ่งหมื่น ชื่อตัวเองเลยนะครับ ค่าบริหารเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ซื้อซ้ำครั้งต่อไปละคะพี่วีขาหนูเป็น Super Dealer แล้วเมื่อวานนี้หนูเออเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหนูเปิดไป หนึ่งหมื่น คะแนนหนูเป็น Super Dealer โอ้โหของหนูนะคะสามวันเกลี้ยงเลยค่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน ของแถมนี้หนูเอาไปไปฉีกกินไปแจกโอ้โหแล้วห้า diamond นะคะขอบคุณพี่ เอ็ม ดี มากนะคะหนูได้มาอีกห้าสายงานตอนนี้ผมเทหนูเทไปข้างอ่อนข้างแข็งเต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้หนูมี balance ขึ้นมาเยอะแต่หนูต้องมีซื้อของอีกค่ะหนูขอซื้อของอีก ห้าพัน หมื่นหนึ่ง สองหมื่น คะแนนคุณโฮ พี วี ได้ แปลว่าคุณเปิดเป็น Super Dealer เพียงครั้งแรกครั้งเดียวที่ลงคะแนนชื่อตัวเองเต็ม หนึ่งหมื่น พี วี นอกนั้นก็เข้ากระบวนการทุกครั้งที่คุณมาซื้อก็รับ แปดเปอร์เซ็นต์ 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 ใช่ไม่ใช่ เห็นไหม เห็นอะไรไหม คุณว่ามันว้าวอ่ะ นี่นน่ะคุณลายลักษณ์มือเศรษฐี เอ้ยคนสักลายมือเศรษฐีปัง ปังนี่ เอ็ม ดี พูดในฐานะที่เป็นผู้ออกแบบโปรโมชั่นนี้แต่คุณเชื่อสิ upline คุณหรือตัวคุณที่เข้าใจธุรกิจนี้มันแตกยอดได้พี่ เอ็ม ดี ไม่กล้าสอนตอนนี้ในหัวสมองพี่ เอ็ม ดี รู้สึกว่าเราจะจ่ายเยอะขึ้นคุณจะได้เบนง่ายขึ้นคุณจะได้ท่องเที่ยวสิงคโปร์มาเลเซียเยอะขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ เอ็ม ดี จะจะส่งไปทุกกลุ่มทั่วประเทศครับทุกกลุ่มทั่วประเทศ ทุกกลุ่มทั่วประเทศ คือ พี่ เอ็ม ดี นะพูดตรงนี้เข้าใจไม่ท่วนทั่วไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือตอนเย็นทาง upline ของคุณก็จะสอน นะครับเดี๋ยวพี่ดูซิว่าพี่มีรูป อ่านะครับขออีก สองสาม นาที งั้นพวกเราครับวันนี้ Super Dealer คือหน่วยธุรกิจที่จะทรงประสิทธิภาพมากๆนับตั้งแต่วินาทีนี้ไป รูปแบบเดิมไม่ผิดนะครับ มันเป็นโปรโมชั่นเมื่อมันสิ้นสุดแล้ว พี่ดีก็มาคิดว่าเมื่อเรากลับไปที่เดิม คำว่า dealer แต่เราต้องเสริมให้เกิดความได้เปรียบเมื่อสู้กับคู่แข่ง แล้วพี่ เอ็ม ดี เชื่อว่าในธุรกิจบางธุรกิจที่เป็นซิงเกิลขนาดใหญ่ที่ลงทุน สองแสน สามแสน ห้าแสน เขาไม่ให้เท่าเรานะ ถูกไม่ถูก แล้วพี่ เอ็ม ดี เชื่อว่าด้วยระบบของคุณ ยอด ห้าหมื่นเก้าพัน หรือส่วนของแถมไป สองสาม วันเกลี้ยงอยู่แล้ว แต่มันจะเกิดการพัฒนายอดขายและยอดคนใต้สายงานพร้อมๆกับ ห้า diamond ห้า diamond นี้ไม่มีคะแนนนะครับ เป็น เป็นฟรี diamond ก็จริง แต่มันเป็น มันเป็นหน่วยธุรกิจที่ ที่ส่งคุณค่า คุณต้องเลือกคนที่อยู่ใน ห้า diamond อย่างดี แปลว่าคุณจะสร้าง ห้า สายงานใต้ สายงานคุณ ถ้าข้างแข็งโตไปแล้ว ห้า diamond เทไปข้างอ่อนเลยนะว่าจะไม่สอน คุณรู้ดีกว่าพี่ เอ็ม ดี อยู่แล้ว เพราะงั้นวันนี้ถ้ามาถึงตรงนี้ ถ้าใครคิดว่าว้าว เดี๋ยวพี่ เอ็ม ดี จะดูนะว่าทุกคนเข้าใจไหมกดเลขเก้ารัวๆมา เก้า ถ้า เก้า สอง สาม ตัวแปลว่าเข้าใจบ้าง เก้า ห้า ตัวแปลว่าเข้าใจมากขึ้น ถ้า เก้า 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 ดีจังเลยเข้าใจแล้วค่ะ กดเลขเก้ามา อ่า กดเลขเก้ามา มันคือสุดยอดนะ พี่ เอ็ม ดี โคตรตื่นเต้นเลย วันนี้นะครับ ถ้าพูดกันแบบขำๆยิ้มมุมปากนะ พี่วีครับ คุณมนัส ผมต้องจ่ายรถเบนซ์เพิ่มใช่ไหมครับ พี่ เอ็ม ดี บอกงี้ ใช่ครับ เตรียมจ่ายรถเบนซ์ได้เลย แต่ยอดของท่านก็จะมาเพิ่ม เมื่อยอดท่านมาเพิ่ม รายได้เขาเพิ่ม ศักยภาพเพิ่ม เมื่อมีรายได้เพิ่ม เขาเชิญคนอื่นได้ง่าย แล้วคุณห้า diamond มันจะถูกเทเข้ามา คนที่กำลังจะมาจากเครือข่ายอื่น หรือคนที่กำลังจะเข้ามา เขาจะเลือกเรา ในการทำธุรกิจด้วย ด้วยแผนนี้ และ พี เอ็ม ดี ให้ยาวๆไปเลยครับ ถึง สามสิบ กันยายน ใจปั้ม คว้ารถเบนซ์กันให้ได้นะครับ คว้ารถเบนซ์กันให้ได้ นี่เลขเก้ายาวๆ จริงๆ ไปเรียบเรียง ดี ดีกว่าที่ผ่านมาเยอะๆ และนี่คือมาตรฐานที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้น แต่ พี เอ็ม ดี เสริมโดยไม่ลดของแถม โดยไม่ลดของแถม หนึ่ง dealer ถ้าอยู่ข้างอ่อนรับ หมื่นห้าพัน ถ้าอยู่ข้างแข็ง ถ้าเราเป็นสปอนเซอร์ตรงรับ หนึ่งหมื่น เฮ้ย ฉันจะเห็นคนหน้าหมั่นไส้ ว้าย วันนี้ ห้า วันเปิด ห้า dealer รับเกือบแสน เจ็ดหมื่น นะ ห้า dealer ใช่ไม่ใช่ เดือนนี้ เดือนนี้จะมีคนรับครึ่งล้าน ด้วยแผนโปรโมชั่น dealer